ข้าวต้ม ข้าวต้มเหลี่ยมนะคะ ที่แบบโบราณดั้งเดิมนะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ มัดละสิบบาท สิบบาทจะมีอยู่ห้าอันนะคะ
ทักทายสวัสดีค่ะไหมซุงค่ะ ตอนนี้นะคะตื่นมาแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะตีห้านะคะพี่ทุกคนแต่สว่างแล้ว ตอนนี้น้องหอมเองจะพาทุกคนไปที่ตลาดกันอีกแล้วนะคะ ตลาดกาดของในท่าเดื่อนั่นเองนะคะ เมื่อวันก่อนที่เรามานะคะ เราไปสั่งข้าวเหลืองเนื้อไก่ไว้นะคะหนึ่งร้อยสามสิบห่อนั่นเองนะคะ เพื่อจะมาทำบุญบ้านนะคะ จัดวันเกิดให้น้องพวยหอมนั่นเองนะคะ เพราะว่าตามศาสนาคริสต์ของน้องหอมนะคะ เวลาทำบุญบ้านนะคะ เราจะต้องแจกของให้กับพี่น้องที่มาสวดที่ที่บ้านให้ประมาณนี้นั่นเองนะคะ และตอนนี้น้องหอมเองตื่นเช้ามาเพื่อจะไปรับข้าวเหลืองเนื้อไก่นั่นเองนะคะ และเดี๋ยวทุกคนรอดูกันว่าข้าวเหลืองเนื้อไก่จะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังออกเดินทางไปที่ตลาดกันนะคะ ตื่นเช้ามาฝนก็ตกตกเลยนะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบเป็นช่วงหน้ายังไม่ถึงหน้าฝนแหละ แต่ทำไมฝนมันตกมาเร็วจังนะคะ ช่วงนี้ตกทุกวันเลยนะคะ ทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ช่วงเช้าอีกนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราทุกคนรอดูกันว่าหน้าตาของข้าวเหลืองเนื้อไก่จะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็มาในชุดนอนเลย ยังไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยนะคะ เพราะว่าพี่เขาโทรมาให้ไปให้ไปเอาข้าวเหลืองเนื้อไก่นะคะ เพราะว่าพี่เขาตื่นตั้งแต่เอ่อเที่ยงตีหนึ่งประมาณนี้พี่เขาตื่นทำให้เราเนาะ เพราะว่าหนึ่งร้อยกว่าเอ่อห่อนั่นเองเนาะ พี่เขาเลยต้องใช้เวลานานนะคะ เขาตื่นเช้ามาเนาะ ก็เลยพี่เขาโทรมาให้ไปรับ แล้วก็พี่เขาจะได้ไปนอนพักผ่อนนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าหน้าตาข้าวเหลืองเนื้อไก่ของเราจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ตลาดแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ทุกคนเราต้องรีบมาเร็วๆนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเอาข้าวมาใส่ที่รถอีกต่างหากด้วยนะคะ มา เพราะว่าเราลืมเอาร่มมานะคะ ไม่ได้เอาร่มมาเนาะ ก็ต้องรีบไปนิดนึงนี่ตอนนี้นะคะเรามาถึงร้านข้าวเหลืองเนื้อไก่แล้วนะคะ ที่พี่เขาเตรียมไว้ให้กับเรานะคะ อันนี้ถุงหนึ่งหลายห่อนี่ถุงหนึ่งห้าห่อ ถุงละห้าห่อนะคะ ใส่ห่อจากตองกล้วยนะคะ
ปากเศร้าหาหอ
ปากเศร้าห้าห่อ ใจเต้ๆเนาะ
เออเอากอ่านเสร็จรถแล้วนะกูอยู่บนอ่ะ
โอเค ยกใจอู้กันเด้อชื่อเป้ลา
เออก็ปียกกับใจเออกับเสร็จทั้งอันเลย
เออเออ รถก็มีน้ำมึงกันแหน่มีที่จอดรถ
ปีก็แต่ว่าเดี๋ยวช่องก็ใส่ที่แน่นะกะเลยเอาหวังไว้นี่
อ๋อ นี่นะคะข้าวเหลืองเนื้อไก่ก็คือห่อตองไว้แบบนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะขี้ให้ทุกคนดู แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในรถก่อนนะคะ อันนี้ปลาขายอ่ะ ของเปิ้ลอ่ะ อืม อ๋อหนึ่ง ข้าวต้ม ข้าวต้มเหลี่ยมนะคะ ที่แบบโบราณดั้งเดิมนะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ มัดละสิบบาท สิบบาทจะมีอยู่ห้าอันนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวแล้วก็ผสมกับ ถั่วลิสงแล้วก็นึ่งเฉยๆนะคะ ไม่ได้มีส่วนผสมน้ำตาลหรือเพื่อเกลือหรืออะไรต่างๆ จะเป็นแค่ข้าวเปล่าๆ แต่เวลามันห่อตองมาบอกเลยว่ามันหอมกินอร่อยนะคะ มันจะรสชาติก็จะแตกต่างจากข้าวเหนียวปกติไปนิดนึง
ที่ว่าไหนมันว่าละ
แต่จริงๆมันก็คือเป็นแค่ข้าวเหนียวอย่างเดียวนะคะ มันอร่อย
เอาสิ ปรับเป็นหกมัดนะ
อ๋อ ยินดีค่ะ
เอาไว้ที่ตู้นั่นก็เลย ยิบง่ายง่าย
อ๋อ ตอนนี้นะคะเราจะเอาข้าวเหลืองใส่เนื้อเอ่อใส่บนรถกลับบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเราก็ไม่ได้เตรียมตะกร้าหรืออะไรมานะคะ แล้วก็เลยใส่หลังรถแบบนี้เลย เดี๋ยวเราค่อยไปแพ็คกันที่บ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ
ไม่ได้พกกล้าเขาเลยกับพวกโออาร์เลยที่พี่เห็นเป้อะไรเลยว่า บอกมึงก็ก็บอกมึงก็ก็ไม่บอกนี่เรียนอ่ะ เราต้องก็รู้ก็ว่า ก็เลยลืมว่า
เอ๊ะเหม็น เอาก็ลองเอาก็ลองชั่นหน่อย ข้าวเหลืองเนื้อไก่ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาแพ็คนะคะ หรือจะมาห่อใส่ถุงอีกต่างหากห่อละหนึ่งถุงนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้หนึ่งร้อยกว่ากว่าห่อนะคะ เราเอามาเรียบร้อยนะคะ นี่เดี๋ยวตอนนี้จะให้ทุกคนได้ดูนะว่าหน้าตาของข้าวเหลืองเนื้อไก่มันจะเป็นยังไง นี่ ดูกันมาดูกัน นี่โอ้โหน้ำมันเยิ้มเลย น่ากินมาก นี่ หน้าตาข้าวเหลืองเนื้อไก่ก็จะประมาณนี้นะคะ ข้าวที่จะเป็นสีเหลืองผสมกับสีผสมอาหารนะคะ แล้วก็เนื้อไก่ก็คือจะเป็นผัดเนื้อไก่ที่เขาอุบนะคะ หรือเนื้อไก่อุบนะคะ เขาก็จะมาโปะไว้ข้างบนนั่นเองนะคะ แล้วก็ จะมีพวกอะไรนะ หอมแดงทอดด้วย แล้วเขาจะมาโปะข้างบนเพื่อได้กลิ่นหอมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมากินก่อน รู้สึกว่า <coughs> รู้สึกว่าพูดไปหิว อืม เขาบอกกันว่าเจ้านี้อร่อย อืม เยิ้มๆเลย เขาตื่นมาตั้ง เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าตื่นมาตั้งแต่ อ่า ห้าทุ่ม ห้าทุ่มเมื่อคืนนะคะ ห้าทุ่มเมื่อคืนจนถึงทำกว่าจะเสร็จนะคะ อืม อร่อย เสร็จแล้วก็พี่เขาก็รีบเอามาส่งตลาดเลยเพราะว่ากลัวไม่ทัน อืม อร่อย
มันได้รู้ผงมันนุ่มเอาบ้าได้
อืม
ฮะ
อืม อืมอร่อย
ข้าวต้ม หาเลย ได้ของจริง
อืมประมาณนี้
หาเลย
เดี๋ยวเราจะห่อก่อน เราจะห่อใส่ถุงให้เรียบร้อยเพราะว่า
หาเลย
เดี๋ยวประมาณแปดโมงนะคะก็จะมี ญาติญาติพี่น้อง หรือคนในหมู่บ้านนะคะเขาจะมาทำบุญบ้านเนาะจะมาสวดให้ที่บ้านน้องหอมเองเราจะต้องเตรียมให้พร้อมทุกอย่างก่อนไม่งั้นเดี๋ยวคนเขามาเราจะทำอะไรไม่ทันนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะแพ็คใส่ถุงกันก่อน
ถึงตะเดือนนางคุยหอมโมนิกา เฮยมาในหุ่นเงาพระเป็นเจ้าสีเฮยเป็นคนกำคนยันคนมีสติยันปิญญาวันนามาเฮยเป็นก็อันปอไม่เปิงอาโหในนั่นไหนเฮากา คุกใจเส้นย้อนสู้ปันนางคุยหอมอีกตั้ง เอ่อซ้ายปอนซ้ายนางของคำขเจ้าปอมีกูก็
ท่านเขาไอ้หนูไว้เลยนะนะ
ในนมาเมียเจ้าโก
ตั้งเหนือมันมีขวางเกียร์นะมันมีข้อมูลกันเนี่ย ตั้งเหนือมันได้ เอาหวานมามั้ง
ไอ้หน่องมาเนี่ยมา
เอออย่าน้าเขาเลยเขาก็เมื่อหมดโจเลย นายใจไม่มืดเนอะครับวันนี้เนอะ เอาเอาเอาลูกเอาเอาช่วยแม่
เห็นไหมเอ็มเป็นคนลงกันเอาของเพื่อนมาให้หนู
เมื่อนี่ต้องอยู่นะอยู่นะมาไปเนี่ย
เอา
เอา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 
ตอนนี้นะคะหลังจากที่สวดนะคะทำบุญบ้านเสร็จนะคะ ก็แจกเค้กกันตอนนี้หิวข้าวนะคะพ่อพ่อแม่แม่ญาติญาตินะคะ หิวข้าวกันกินข้าวเหลืองเนื้อไก่ไปก่อน เพราะว่าทางบ้านยังไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ กินข้าวเหลืองเนื้อไก่ก่อนนะนี่ <laughs> เดี๋ยวก็ทำกับข้าวแล้วค่อยกินกันต่อนะคะ
พันห้าสามพันห้า
วันนี้วันนี้วันเกิดใครคะ วันเกิดหนู Happy birthday to you เฮ้ยหอม ขอให้เป็นเด็กดีนะคะ รู้ไหมเอามองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย ขอให้เป็นเด็กดี ขอให้เป็นเอ่อเชื่อฟังพ่อแม่ด้วยนะคะ หนูดื้อไหม หนูเป็นเด็กดื้อไหม ฮะ หนูเป็นเด็กดื้อหรือเปล่า เด็กดื้อไหม ไม่ดื้อ อ่า ถ้าดื้อนี่ต้องทำอะไร โดนตี นะ <laughs> โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ทำบุญบ้านนะคะ งานวันเกิดน้องพวยหอมนะคะ อายุครบเจ็ดขวบนะคะ เพิ่งได้เจ็ดขวบนะคะ แล้วก็วันที่หนึ่งนี้ก็จะเปิดเทอมแล้วเข้าโรงเรียนต่อแล้วค่ะ <laughs> บ๊ายบาย พี่ เอฟ ซี หน่อย บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ